สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะเรียกว่าเป็นเรื่องราวที่สร้างความช็อกแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เธอเนี่ยออกมาพูดในเรื่องราวนี้นะคะสำหรับนักแสดงสาวแพรวาณิชาภัทรค่ะที่เธอเนี่ยออกมาเล่าเหตุการณ์เมื่อตอนสี่ปีก่อนนะคะถึงนาทีที่รู้ว่าบ้านตัวเองเนี่ยติดหนี้สองร้อยล้านเกือบจะล้มละลายค่ะรวมถึงตัวเองเนี่ยก็ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าด้วยงานนี้ค่ะด้านสาวแพรวาณิชาภัทรนะคะก็ได้มีการออกมาเล่าเรื่องราวทั้งหมดค่ะในรายการโต๊ะแชร์มหาชนนะคะซึ่งเธอนั้นเนี่ยบอกว่าเกิดประมาณตอนเธออายุ ยี่สิบสอง ก็คือ สี่ ปีที่แล้วค่ะเพิ่งเกิดได้ไม่นานแต่ว่าเรื่องราวเนี่ยมันเริ่มมาจากที่บ้านของเธอฝั่งคุณพ่อเขาเป็นกงสีกันนะนะแล้ววันนี้เหมือนเขารู้ว่าหนี้มันเยอะมากมากแบบจนที่เราไม่สามารถชำระได้แล้วนะคะก็รับรู้มาแค่นั้นแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อด้วยมีวันนึงค่ะเหมือนคุณแม่ของเธอนะคะก็ยอมมาพูดกับเธอแล้วก็เล่าเรื่องราวว่าเออที่บ้านเราเนี่ยลำบากมากเลยนะตอนนี้เราเองเนี่ย มีหนี้นะมีค่าใช้จ่ายนะด้วยความที่ว่าตอนนั้นน่ะทำงานในวงการแล้วนะคะก็เลยมั่นหน้าเลยเธอบอกว่าเป็นหนี้เท่าไหร่เดี๋ยวทำงานใช้ให้เลยแม่บอกว่าบ้านเราตอนนี้เนี่ยเป็นหนี้อยู่ทั้งหมดสองร้อยล้านเธอก็แบบอ้าวหนูไม่ไหวอ่ะแล้วถ้าไม่ชำระหนี้อ่ะต่อไปจะเป็นยังไงซึ่งแม่เองก็บอกนะคะบอกว่าก็จะโดนฟ้องให้เป็นบุคคลล้มละลายมันก็เหมือนเป็นวันที่เขามาบอกนั่นแหละเป็นไกลๆนะบอกว่าให้เธอเนี่ยเตรียมตัวขึ้นเป็นผู้นำครอบครัวแทนนะคะตอนนั้นเนี่ยเธอบอกว่าก็ยังอยู่ในอาการช็อกอยู่คุณแม่ก็คุยประมาณนี้เสร็จปุ๊บทีนี้เขาก็บอกว่าเออโอเคบอกเรื่องราวทั้งหมดละเราก็เลยบอกว่าต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวละตอนนั้นเนี่ยก็ตัดสินใจบอกกับป๊ากับม้าว่าไม่เป็นไรป๊าม้าเลี้ยงหนูมาเนี่ยยี่สิบกว่าปีละป๊าม้าทำดีที่สุดแล้วจากนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวเธอเนี่ยจะเลี้ยงป๊ากับม้าเองไม่ต้องเป็นห่วงนะแล้วป๊าเนี่ยก็เดินมาขอโทษบอกว่าป๊าเองก็รู้สึกผิดเขาขอโทษแบบจริงๆแล้วเขารู้สึกว่าเออเขาไม่มีมรดกให้ลูกเลยอย่างเงี้ยนะคะจากนั้นเธอเองค่ะก็พยายามที่จะยอมรับเรื่องนี้ในตอนอายุ ยี่สิบสอง เธอบอกว่าเอ๊ะจะทำยังไงดี เธอเนี่ยจะต้องมีการขึ้นเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วจะไหวเหรอจะได้เหรอแล้วตอนนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้มีงานเยอะนะคะจะทำได้จริงๆเหรอเธอก็คิดอยู่ในใจแต่ก็ต้องทำค่ะพยายามที่จะแพลนทุกอย่างเลยพอผ่านไปสองปีเนี่ยมันมีวันนึงเธอเองก็บอกว่าทะเลาะกับแม่มันหนักมากถึงเรื่องของการรับงานเพราะว่าพอรู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นเสาหลักปุ๊บก็อยากจะทำงานให้ได้เงินคุ้มค่าเหนื่อยนะคะแล้วมันก็มีงานนึงที่ติดต่อเข้ามาแล้วมันเป็นงานฟรีค่ะคุณผู้ชมเธอเลยรู้สึกว่าทำดีมาตลอดไม่เห็นได้ดีเลยเลยไม่อยากทำงานฟรีอยากจะไปทำงานที่เราทำเต็มที่แล้วก็ได้เงินค่ะเธอเองก็คิดแบบนี้นะคะทีนี้แม่ก็บอกว่าทำไปเถอะลูกความดีอ่ะทำดีเดี๋ยวเราก็ได้ดีเองแหละเธอก็เถียงเขาว่าทำดีเราจะได้ดียังไงแบบเราไม่ได้เป็นแบบนี้หรอกเออถ้าเรามาทำดีแล้วมันจะได้ดีอะอะไรประมาณนี้นะคะวันนั้นเนี่ยก็เลยเป็นวันที่ทะเลาะกันหนักมากๆเลยเหมือนโรคนี้เนี่ยมันระเบิดเวลาตูมออกมาเลยว่าเออฉันเป็นซึมเศร้ามันมาแล้วมันแสดงอาการแล้วร้องไห้แล้วก็หยุดไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมคะเธอบอกว่ามันรู้สึกเหมือนว่าโลกนี้เนี่ยไม่มีที่ยืนให้เราเราเป็นคนอกตัญญูไร้ค่าอยากหนีปัญหาทะเลาะกับแม่ปุ๊บ เกือบจะตัดแม่ตัดลูกกันเลยนะคะ เธอเองเนี่ยเลยพยายามที่จะปรับตัวตรงนี้ แล้วก็เข้าใจเหตุผลทุกอย่างว่าเออที่แม่ทำแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าแม่เองก็หวังดีนะ แม่รู้ว่าเราเนี่ยไหว แต่เพียงแค่ว่าเราไม่สามารถอยู่กับความรู้สึกตรงนี้ได้ค่ะ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ เออ เธอบอกอย่างนี้นะคะ เธอบอกว่างั้นเลยตัดสินใจไปทำแบบทดสอบซึมเศร้า มันขึ้นมาว่าเป็นแบบปานกลางถึงขั้นจะไปทางโซนโซนหนักแล้วนะคะ เพราะว่าคิดจะจบชีวิตตัวเองตอนนั้นคิดอยู่ว่า เอ๊ะ จะเอายังไงดี จะโดดไหม หรือไม่โดดไหม หรือจะทำยังไง แล้วทีนี้ก็ฉุดคิด ฉุดคิดขึ้นมาได้บอกว่า อ่ะ เรายังตายไม่ได้ เพราะมีความรับผิดชอบมากกว่านั้น แต่เราอยู่กับความรู้สึกตรงนี้ไม่ได้เลย ต้องไปหาหมอแล้ว เพราะมันไม่ใช่เรื่องปกติ คนธรรมดาเนี่ยที่ปกติเขาคงไม่คิดจะทำแบบนี้นะคะ หมอก็เลยตัดสินใจให้ยามากิน จากนั้นก็เลยมีการกลับไปคุยกับแม่ ความสัมพันธ์มันก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นในครอบครัวนะคะ เธอบอกว่าตอนนี้เนี่ยโอเคแล้ว สามารถที่จะคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วนะคะ งานนี้ก็เรียกได้ว่าคงจะเครียดแล้วก็ออกมาเปิดใจหมดเปลือกเลยค่ะ ถึงเรื่องราวชีวิต ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเธอด้วยนะคะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิว แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม